ในยุคดิจิตัลเราจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างเกี่ยวกับการสื่อสารเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะหนึ่งเลยนะคะการสร้าง character ของผู้ส่งสารค่ะนักรีวิวจะต้องคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้สำหรับการสร้าง character ให้กับตนเองให้กลายเป็นที่รู้จักให้กลายเป็นที่น่าสนใจได้แก่บุคลิกภาพหรือลักษณะภายนอกอายุส่วนสูงน้ำหนักสีผมหรือว่าสิ่งที่สังเกตได้ภายนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของบุคลิกภาพก็จะถือเป็นการแสดงออกหรือว่าสิ่งที่บุคคลเนี่ยสามารถมองเห็นได้ลักษณะเฉพาะตัวนั่นคือ keyword ในการที่จะนำเสนออย่างเช่นเป็นคนตลกเป็นคนเนี้ยบเป็นคนสุขุมเหล่านี้ก็คือจะเป็นลักษณะเฉพาะบุคคลซึ่งบางคนอาจจะเป็นคนทะเล้นขี้เล่นเพราะนั้นลักษณะเฉพาะตัวของเราเป็นยังไงเราจะต้องมีความเป็นตัวของตัวเองต่อมาค่ะการกำหนดผู้รับสารจะมีเกณฑ์ด้วยกันหลายเกณฑ์วันนี้จะมีการนำเกณฑ์ในเรื่องของ generation คือการกำหนดผู้รับสารตามช่วงอายุของกลุ่มเป้าหมายช่วงอายุที่ต่างกันช่วงวัยที่ต่างกันเขาก็จะมีความต้องการหรือว่าการใช้ภาษาที่แตกต่างกันออกไประดับของภาษาก็จะมีผลต่อการสื่อความหมายอย่างเช่นในยุค Baby Boomer นะคะก็คือจะมีอายุประมาณอยู่ที่ 57-75 ปีซึ่งกลุ่มนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพการดูแลตัวเองการให้ความสำคัญกับครอบครัวต่อมาค่ะ Generation X อายุประมาณ 41-56 ปีเป็นวัยที่ใช้ Facebook มากรองลงมาก็คือจะเป็นสื่อของ YouTube การซื้อของส่วนใหญ่ก็จะมีการเลือกซื้อของผ่านแคมเปญต่างๆผ่านโฆษณาออนไลน์กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มักจะได้รับความสนใจของคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอาหารเสริมวิตามินรวมทั้งสินค้าที่เกี่ยวกับความสวยความงามต่อไป Gen Y ก็จะมีอายุอยู่ที่ประมาณ 25-40 ปีโดยทั่วไป 75% ของคนเจนนี้ติดการใช้โซเชียลมีเดียชอบการออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งการตั้งแคมป์รวมถึงมีความสนใจในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงคาเฟ่ด้วยค่ะส่วน Gen Z นะคะอายุประมาณ 9-24 ปีเป็นวัยที่มีความกล้าแสดงออกเราจะเห็นว่าคนเจนนี้ณปัจจุบันนี้บางคนกลายเป็นยูทูบเบอร์บางคนกลายเป็นนักรีวิวเพราะว่าสิ่งที่มีความน่ารักในตัวของแต่ละคนต่อไปนะคะเป็น Gen Alpha อายุอยู่ที่ต่ำกว่า 11 ปีลงมาเป็นกลุ่มเด็กรุ่นใหม่จะเห็นว่าช่วงอายุที่ต่างกันกิจกรรมต่างๆที่ทำก็มีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปด้วยดังนั้นนักรีวิวจะต้องมีการวิเคราะห์ว่าการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในช่วง generation แต่ละ generation นั้นอาจใช้ภาษาที่แตกต่างกันค่ะสำหรับกลุ่มคน generation Y และ Z ก็จะเป็นการใช้ภาษาที่ไม่เป็นทางการมากนักนะคะเพื่อที่จะให้ดูมีความน่าสนใจอาจจะไม่ต้องมีการเรียบเรียงคำที่สละสลวยมากแต่ว่าเป็นคำที่สามารถเข้าถึงคนกลุ่มนี้ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นลักษณะของการกำหนดกลุ่มเป้าหมายตามลักษณะภูมิศาสตร์การแบ่งลักษณะภูมิศาสตร์สามารถแบ่งได้จากหลากหลายประเภทด้วยกันแต่ทั้งนี้แบ่งตามกรมทางหลวงซึ่งเราแบ่งออกมาเป็น4ภาคในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ค่ะแต่ละภาคเนี้ยก็จะมีภาษาถิ่นเป็นของตัวเองซึ่งเกิดจากภาษาเพื่อการสื่อความหมายความเข้าใจ ระหว่างผู้คนที่อาศัยอยู่ตามท้องถิ่นนั้นๆ ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งจะเป็นการแสดงถึงเอกลักษณ์ลักษณะความเป็นอยู่ แล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นแต่ละภาค และหากพื้นที่ของผู้ใช้ภาษานั้นเนี่ยกว้าง ก็จะมีภาษาถิ่นที่หลากหลาย และมีภาษาถิ่นย่อยๆ ออกไป ส่วนภาษาถิ่นเป็นภาษาที่บันทึกเรื่องราว ประสบการณ์ และวัฒนธรรมทุกแขนงของท้องถิ่น เราจึงควรรักษาภาษาถิ่นเอาไว้ และใช้ให้ถูกต้องเพื่อเป็นคุณสมบัติและมรดกต่อไป เพราะฉะนั้นการสื่อสารที่จะให้เหมาะสมเราก็จะต้องมีการเลือกเราสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหน ต่อไปค่ะ การแก้ปัญหาค่ะ เรามองถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่รู้จะเดินทางไปเส้นทางไหนก่อนดี ไม่รู้จะเลือกที่พักที่ไหนดี นักรีวิวสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆ ได้ ต่อมาค่ะ การกำหนดชื่อเรื่องให้น่าสนใจ ให้เข้าถึง ให้ตื่นเต้น แล้วก็เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย จะทำให้ผู้ติดตามหรือผู้ดูเราเนี่ยนะคะ สามารถที่จะอยากกดเข้าไปดูอยากฟังนะคะ หรือว่าอยากติดตามต่อนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของการสร้าง story หรือว่าเรื่องราว ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นกับเรา แต่อาจจะเป็นเรื่องราวที่เรารับฟังมาจากคนอื่น จะทำให้ดูและมีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญต้องใช้ทั้งวัจนภาษา แล้วก็อวัจนภาษาด้วย เพื่อที่จะเป็นการสร้างอารมณ์ร่วมหรือเรียกว่า inner ค่ะ 6. การสร้างให้มีอารมณ์ร่วมกัน การรีวิวแต่ละอย่างถ้าออกมาพูดช้าๆ เนิบๆ เรื่อยๆ มันก็ไม่ได้เกิดอารมณ์ร่วมกัน เราจะต้องมีทั้งในส่วนของการแสดงสีหน้า แววตา ท่าทางออกมาให้เหมาะสมกับสิ่งที่เรากำลังพูดถึง 7. การสื่อสารในสิ่งที่ถนัดหรือสิ่งที่ชอบ อย่างเช่น บางคนชอบเที่ยว ก็อาจจะเป็นนักรีวิวเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว ก็เอามาบอกต่อหรือว่ามาเล่าประสบการณ์กันได้ค่ะ 8. การสื่อสารเรื่องราวตามกระแส ยุคของโลกออนไลน์ในปัจจุบันนี้ เรื่องที่เป็นกระแสที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบันก็จะมีการนำเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยที่ได้รับความสนใจ เอามาผลิตหรือว่าแปลเป็นคอนเทนต์ของตนเอง แล้วก็เอาไปออกสื่อ ก็จะทำให้เกิดความน่าสนใจและก็น่าติดตามมากขึ้น เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะคะ